ลิงเติมบม่เลยนลิงเติมบม่เลยนได้สีเทียบวกาผมไยกตัวอยู่นะโอนหน่อยดิอะไรไปโอนหน่อยคนึงอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังแไนอยู่ข้างหลังก่อนสวยมีจัดแมนอย่างนี้ดันเทียบโอ้โหนิวหวานเทียบโอ้โหโอ้โห โอ้โฟีจากโอ้โหอะไรกันนี่ยหลังเข้าหลังเข้าชนะได้ใจเย็นลาสเีเยอร์พี่คนไทยไปเดียวอยู่แล้วอ้าว

eliminate evil and ensure the strong do not bully the weak and force so the weak ไม่ได้คิว้วยตายหมดไอได้อยู่ตวไวคิวก็ยังดีพี่อาบังไม่ตายเราตายเองโทษนัวครับผมบอกเลยรัท มังกรโซไปก่อนพี่รอผูนิดรอผูนิดสิวิสสิ้วิตรีรอเลยตรีรอเลยพี่มันแเขนไปแล้วอะอ้อยอะเอ๊ะไม่ไหวแล้วนะโลละ Perceive the depths of their hearts. enemy has been defeated. I from one's genuine <city> How can one to recklessly accuse with false charges? <laughs> Eliminate evil and ensure the strong do not bully the weak, Enforce laws and regulations so the weak do not fear the strong. <laughs>

การตั้งไปกลางนะดูบนดูบนพี่ดูบนดูบนดาดาดาดูบนดูบนดูบนเล่นหมด้บ้างเล่นหมดในบ้างเอาดิพี่แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์ลิปกำลังถูกส่งออกไปแล้วลงล่างไวเลยลงล่างไวเลยตัวสองตัวเราเล่นล่างรัวๆละสี่ทีละทามมิ่ง คุณขา้าลักกำลังใจเย๊กเย๊กกลางให้เมีอยู่ล่างไปเลยนะ เลนด้ของเราถูกโจมตีโอ้ยยังแคบคุณทีทันอีกเย้เดี่ยวสกิลอัลติเมทยังไม่พร้อมเฮ้ยโอ้โหแกงสวยเยอะแล้วพี่อีกคืนไม่ได้แล้ว Has been แม่งโหูมาไามิ่งโหทามทามิ่งดีด้วยนะ order uh. oh and everlasting. Army. Shut down! An enemy has been defeated, it's driven away. Every will be embraced by the divine sunlight. skill uh, item

Defeated! Your team has destroyed a tower! The to Double kill! And perceive the depths of their hearts. Come to fight! Slayer has been defeated! That's <coughs> the way! I'm going to go to the ีมนำแล้วคณจะไม่ใช่วันแบดเดย์รอกนะวันนี้ไอมันให้เป็นวันแบดเดย์แล้วออาซดาก้อนงไม่เกิดาก้แลเลอร์มร์ทีตสุยคถูกส่งออกไปแล้ว เยวกอยู่นะนลไบอปลยู่ข้างหลังอยู่ขางลังโอหไออยู่ข้างหลังอยู่ขเวนเบลอยู่ข้างหลังเบลอยู่ข้างหลังเออลิงจะการเออผมว่าเมื่อกี้ผมก็ยกสวยอยู่นะแต่กูหายเร็วมากเลย แม่งยูอเล่จวะเยบฟาศัตรูเลยม่งออก่อามครับมันมีดาเมจแล้วมันตีเรวตามกันไม่ทันครับอ่ะไม่เป็นไรจะเพื่อนเลนได้อยู่เมื่อกี้ไฟนี้สามตัวสามแรกสองพี่แรกสอง

ส,สุดยอดเลีย่งลีย่างเย่าลกำลังไปฟิกเกรยังไม่สกิลเอวติมิพร้อมแล้วลิงมีของนิว้าลิงเร่มมีของนว้า r e c o r i n g o m of w r o n g i n s i n g t e p e t e double kill. อย มึงกูโดนแรงจังวะไอ้ชิบวันเลงเลยโหระวังพุ่มไม้ด้วยไรพี่มึงไม่ได้คิวเหมือนงานไฟเมื่อกี้มาก่อนถอยมาก่อนจะโดนปีนถอยมาก่อนยมาแล้วไปช่วยกันมาช่วยเอ้ยมันไอ้นี่อุ้ยหรือว่ามันจะโหนต่อโหนต่อที่โดนผมนัวเลยนะบอกก่อน เออมันลองเชิงลองเชิญจัดจัดเจดแม่งโคตรแรงพี่ดาสเลเยอร์ยังไม่เก x ดดับด c ลั e l ่อ

เฮ้ยโอ้ไอเชียบิกเกอร์สองตัวโอเคนั่นที่บอกพี่ดูยิงนัดเดียวสองมันสองเมื่อวานไปรามชาหลอดกับโอชิมาโดโรชิยับไปดิผมดูทรงเลยถอยเล็บพี่ผมพลาดมันมีฟิกเกอร์สองตัวไวโอแล้วก็เรียวมาฟิกเกอร์ไปแล้วพี่ทีนี้พี่ไม่ติดอ่ะผมเข้าไปอันตีแม่งฟิกเกอร์สองตัวเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้ดีหลักครับผม ไอ้ฟิกเกอร์ง oh. so ี้ล้วงไงก่อนสวยมีจัดแวนอย่างงี้หวานเจี๊ยบโอ้โหหวานเจี๊ยบโอ้โหโอ้โหฟีจัดโอ้โหอะไรกันเนี่ยหลังเข้าหลังเข้าโอ้โหฟีจัดเป็นฟีจัดทำดีแล้วเพื่อนเฮ้ยดูสวยโอ้โหฟีจัดแวนอย่างงี้หวานเจี๊ยบโอ้โหอย่างงี้หวานเจี๊ยบโอ้โห โอ้โหโอ้โหฟีจัดโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยหลังเข้าหลังเข้าโอ้โหโอ้โหแวนฟีจัดแวนฟีจัดอืมทำดีแล้วเพื่อนหน้านี่ฟีเกินอะฟีจนฟินอะ ขนาดกดดาบคือมันยังโดนแรงเลยหรอวะดาเมซี่สิบเปอร์เซ็นจริงปะเนี่ยโดนอ้อยโซโลคิวแบบง่ายมากเลยอะเอกอะนี่กดดาบไปด้วยนะเมื่อกี้ตอนโดนชนเห็นปะยังโดนครึ่งหลอดเลยยผมไม่ได้ลืมกดดาบนะการดาเมซี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะผมบอกแล้วพี่แค่โดนอ้อยชนทีเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วดาบด้วยยังครึ่งหลอดเลยเนี่ยแรงยิบหาย ชะนะได้ใจเย็นลักเลเยอร์พี่คนไทยไปเดียวอยู่แล้วแรงแบบแรงจัดจัดะโจมตีไป่ศัตรูเลยจะมาฟิกเกอร์แล้วนะเรียมาฟิกเกอร์แล้วนะไปเลยพี่เรียมาก,กขับช้า โคตรแรงแต่ละตัวรอดูด้างได้ไหมเรอดูด้างเรอดูด้างถ้าจบไม่ได้อะมันคลิปยาวพี่เปิดเร็วได้นะเปิดเร็วได้นะเก่งมากพร้้อมแลวเดี๋ยวเปิดไว้อะ The infinite slayer has appeared! Prepare for the final battle! Upholding the principles of trust. has been defeated! When the gloom is driven away, Every corner will be embraced by the divine sunlight. An ally has been defeated. Oh ตีแรงมากเลยวะต้องเข้าแค่ปากแล้วก็ออกปากแล้วก็ออกไปมากเจ็บโจมตีแบบศัตรูรูปสามทางปูสว่างมันแก้ดาวมาแล้วยอดครับผมนั่นแหละนี่แค่ตดอ้อยอ่ะทุกคนก็น่าจะเห็นเหมือนกันแหละ อดไอเอ็กคือแบบเอกกดเข้าไปเอกเอกกดดาบสกิลสองเข้าไปปาดมันแม่งแค่หนชนผมอะ่ะผมกดดาบการดาเมจสี่สิบเปอร์เซ็นมันแค่ชนเอกอะครึ่งหลอดมันชนเสร็จปุ๊บแล้วมันก็แฉนเอกตายและเก้าพันดาเมจอย่างที่เอกบอกเลยว่าอ้อยเลียดก,กีแม่งแบบไอ้ยพลังแม่งวื้ออะมันมันปาดแล้วมันแบบเอกปาดมันโดนนะแม่งลดไปสามหลอดสี่หลอด